สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการขุดครับ
นะ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยจะมาเป็นพิธีกรเดี่ยวเลยหรือเปล่าเนี่ย
เสียบแทน
ครับนี่เสียบ
โอเค
notynote เรียบร้อยเดี๋ยวจะเสียบผมอีก
เรียบร้อย
เกนะ
ใช่ครับ
ครับขุดก็เป็นรายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนมาไขข้อข้องใจพร้อมทั้งขุดให้เห็นถึงต้นตอเลยนะครับของที่มาในกระแสต่างๆบนโลกไซเบอร์นั่นเองซึ่งผมรับรองว่าน่าสนใจ
ใช่
ใครอยากรู้ไม่อยากรู้เราก็จะเอามาให้ดูเฮ้ยคุณนะ
<laughs> คุณ
คุณเรื่องที่เราจะขุดในวันนี้ขอบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่เป็นความลับเป็นความลับที่พวกเราไม่เคยคาดคิดมาก่อนเรียกได้ว่าเข็มขัดสั้นนะฮะเลยทีเดียว
กินจุหรือเปล่าเข็มขัด
ทุย
อ้าวคาดไม่ถึงอ่ะกินจุไง
คาดไม่ถึง นะครับก็เป็นเรื่องราวที่ไม่เปิดเผยมาก่อนของสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศเรา
แพนด้าหรือเปล่าครับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนี่ย
นี่ไง
นี่แพนด้าเลย
นี่ ครัวฟิตด้วย
ใช่
นะทุยช้าง
<laughs> เอาช้างเหรอครับเอาผมก็นึกว่าเป็นแพนด้าไปแล้วอะไรประมาณนี้
พูดถึงช้างคุณมอสรู้จักช้างไหม
รู้ครับ
เคยร้องเพลงช้างหรือเปล่า
เคยครับช้าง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 อะไรประมาณนี้
ก็มันมีอะไรบ้างนะจมูกยาวๆเรียกว่างวง
ว่าง่วง
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว อันนี้คือที่เรารู้
ใช่ครับ
อันนี้คือที่เรารู้แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นครับ
มันมีมากกว่านั้นอีกเหรอครับ
ใช่
นี่ช้างมันมีหลายสายพันธุ์หรือว่าไง
พูดถึงช้างก่อนเนี่ยก็คือเป็นสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดลักษณะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณมอสรู้ไหมครับว่าช้างเป็นสัตว์กินเลือด
ครับ บ้า ช้างก็จะกินเลือด มันจะกินเลือดได้ยังไง เมื่อกี้คุณเพิ่งพูดช้างไปแล้วนะช้างมันสัตว์เลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนม
จริงๆ เลี้ยงลูกด้วยนม
มันต้องกินพวกพืชผลไม้ดิครับ
มนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหรือเปล่า
เป็นดิครับเป็น
ไม่เป็นอ่ะ
ทำไมอะครับ
มันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินไม่ใช่เหรอ ช้างเนี่ย
ตามไม่ทัน
เป็นสัตว์กินเลือด
ครับ
จริงๆไม่
จริงๆใช่ไหมเนี่ยไม่ได้โกหกผมนะ ครับครับ
อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะครับเรื่องราวที่เราจะนำมาเปิดเผยในวันนี้ก็คือ
ช้างมันใส่กินเลือดครับ
หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ตอนนี้กำลังฮิตอยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ประโยคที่มีชื่อว่าช้างโฉบ
เอาช้างมันโฉบนี่มันแบบตัดหน้าเลยเปล่าตัดหน้าอะไรอย่างเงี้ยแบบมา
ช้างโฉบ
ช้างโฉบไง
อะไรประมาณนั้นหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยช้างน่ากลัวขนาดไหน
ช้างมันน่ารักนะครับน่ารักมากกว่าไม่ใช่รักลอลิงนะน่ารัก
แต่จริงๆอย่างที่ผมบอกมันเป็นสัตว์กินเลือด
มันเป็นสัตว์กินเลือด
คุณเชื่อผมเปล่า
ผมไม่เชื่อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่เพจนี้กัน
โอเคเราเข้าไปดูกันที่หน้าเพจเลยดีกว่านะครับ
ครับเดี๋ยวตัดไปที่จอเล็กนะครับ
มาแล้วครับเพจ
เนี่ยฮะหน้าตาก็ดูจากรูป cover มาก่อนเลยนะสะพรึงนะ
สะพรึงแน่นอน
สะพรึงนะครับเป็นช้างกำลังเอางวงดูดเลือดอยู่นะครับ
<laughs> ใช่ครับ
You must fear ก็คือคุณต้องกลัวโลโก้ประจำเพจเขาก็เนี่ยนะฮะเป็นช้างเดินสังเกตดีเป็นช้างเดินอยู่บนต้นไม้นะแต่เดินลงมาในแนวดิ่ง
ช้างมันเดินอย่างนั้นได้ด้วยเหรอครับ
จริงๆเนี่ยมันเดินได้แต่มันไม่เดินให้เราเห็นนั่นเอง
โอ้โห อ๋อใช่
เพจนี้นะครับเดี๋ยวกลับเข้ามาที่จอใหญ่
มา full screen อีกครั้งครับพี่น้อง
ครับเพจนี้เขาก็จะพูดถึง ความลับอันน่าสะพรึงกลัวต่างๆของช้างจริงๆแล้วช้างอย่างที่เขาบอกเป็นสัตว์กินเลือดมันไม่ได้กินกล้วยกินอ้อยอะไรพวกนั้นอ่ะ
หนึ่งอะ ไม่เหมือนที่เราเห็นเลย
อีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดก็คือเดี๋ยวผมขอสรุปรวบๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องราวความลับเกี่ยวกับช้างนี่มันเยอะมากนะครับก็เมื่อกี้ช้างเป็นสัตว์กินเลือดปั๊บ2ช้างบินได้
ครับ อ่ะ
เพจนี้เขาพูดถึงหลักกลศาสตร์ช้างบินช้างจริงๆเนี่ยบินได้
มันจะเอาหูกลางมาบินอย่างนี้เลยป่ะ
ไม่ใช่หลายๆคนอาจจะคิดว่าช้างแบบใช้แรงถีบตุ้มขึ้นมาใช่ไหม
แล้วก็เอาหูกระพือ
แล้วก็เอาหูกระพือไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ
เขาบอกว่าช้างบินเนี่ยเขาบินด้วยหลักการที่เรียกว่าอะไรนะ Force Gravity หรือ Force G
โอ้ใช้แรงจีเลยเหรอ
เรียกเป็นภาษาไทยก็คือข่มขืนแรงโน้มถ่วง
โอ้โห
ช้างเนี่ยมันข่มขืนแรงโน้มถ่วงให้ตัวเองมันลอยบินขึ้นไป
โอ้มันทำอย่างนั้นได้ด้วย
ประมาณนั้นนะครับอย่างที่3นี่ก็คือมนุษย์จะถูกช้างควบคุม
มนุษย์จะถูกช้างควบคุมถึงขนาดนั้นใช่เหรอครับ
ใช่เพราะว่าช้างเนี่ยเวลาเขาจะกินเลือดนะเขาจะเอางวงมาชึกที่หัว ชึกที่หัวแล้วก็เจาะเข้าไป
แล้วก็ดูดเลือดออกมา
ดูดเลือดดูดสมองออกมา
โอ้โห
แล้วก็ควบคุมมนุษย์ตัวนั้น
จึกไว้แล้วก็
ไม่ใช่อันนี้กินก่อนกิน
อ๋อกินก่อนเนี่ย
ใช่แล้วก็จะปล่อยสารฟีโรโมนลงสมอง
ให้แบบเคลิ้ม
เคลิ้มแล้วทีนี้พอมนุษย์เคลิ้มแล้ว
ครับ
ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วช้างก็จะเอางวงเนี่ยสวนทวารมนุษย์ขึ้นมา ฟึ่ง
แล้วก็ใช้ไอ้นั้นเป็นแทนตัวมนุษย์
ใช่เหมือนหุ่นเชิดอ่ะเหมือนเราใส่ถุงมือ
ไอเด็กตอนเด็กๆตุ๊กตาที่อ้าปากเงี้ย
นั่นแหละ
เนี่ยนะ
นะครับก็จะกลายเป็นถุงมือช้าง
โอ้โห
ยกตัวอย่างง่ายๆถุงมือช้างที่เราเห็นทั่วไปก็ควานช้าง
ควานช้างนะ
เป็นต้นตรงนี้ขอแยกนิดนึงเขาบอกว่าช้างตัวผู้เนี่ยจะผสมพันธุ์กับตัวเมียก็คือช้างตัวผู้จะมีถุงมือช้าง
ใช่ครับ ครับ
ช้างตัวเมียจะไม่มีถุงมือช้างแยกกันให้ดีนะฮะ
ครับครับ
แต่ช้างตัวเมียเนี่ยจะโฉบมากินเลือด
เหมือนว่ากินเลือดอย่างเดียวจะไม่ไปควบคุมมนุษย์
กินเลือดอย่างเดียว ใช่และช้างตัวผู้ก็จะออกล่าเหยื่อออกล่าถุงมือช้างเพื่อผสมพันธุ์กับตัวเมียเอามาเป็นสิ่งประดับเอามาอวด
เอามาโชว์
เอามาอวดตัวเมีย
ไอ้นี่เรา
ในคืนผสมพันธุ์
มีอ c เซสซอรี่แล้วนะเราหล่ออะไรประมาณนี้
ในวันพระจันทร์เต็มดวงหรือ full moon party
ต้องเป็นพระจันทร์เต็มดวงด้วย
ใช่
ผมเกรงว่ามันจะเป็นแบบ werewolf อะไรหมาป่ามาหอนอะไรกันหรือเปล่า
แล้วเวลาช้างเดินเนี่ยคุณมอสรู้หรือเปล่าว่าปกติเราเดินเราก็เดินไปปกติใช่ปะ
ใช่ครับ
แต่ช้างเดินเนี่ยมันคือการที่โลกหมุนตามรอยเดินช้าง
ฮะ ฮะโลกต้องหมุนตามมันเหรอเนี่ย
ประมาณว่าเดี๋ยวผมเอาหมอนมาให้ดู
อันนี้เป็นโลก
อันนี้เป็นโลกนะ
อ่า
แล้วเวลาช้างเดินเนี่ยปกติว่าจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่มันเดินแล้วแบบโลกมันจะหมุนตามอะไร อย่างนั้นใช่อันนี้คือใช่ทั้งหมดทั้งมวลนี่คุณมอสงงไหม
<laughs> งงครับ
ว่าเพอร์เจอร์อะไรใช่ไหม
ใช่
ครับทั้งหมดนี้มันเป็นมุก
ฮะมันเป็นมุกที่ create ขึ้นมา
ถูกมันเป็นมุกที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่ามุก deadpan หรือแปลตรงๆก็คือมุกหน้าตายจะเรียกให้ง่ายๆก็ประมาณว่า ผมพูดเรื่องไร้สาระผมบอกพ่อคุณมีหางอะไรประมาณเนี้ย
อ้าว โอเค
แต่ผมทำหน้าแบบจริงจังมากนักวิทยาศาสตร์ชื่อนั้นชื่อนี้เขาบอกมาแล้วพ่อคุณมีหางผมเอาหลักการเอาทฤษฎีอะไรมาอ้างใส่คุณทั้งที่พ่อคุณก็ไม่ได้มีหางไอ้มุกพวกนี้มันก็ประมาณนี้ยกตัวอย่างให้ง่ายกว่านั้นอีกก็คือมุกของชักนอริสหรือพระเจ้าโจ๊กในบ้านเรา
ครับ อ๋อ
อันนี้น่าจะกระจ่างอันนี้หนึ่งแล้วอย่างไอ้เมื่อกี้ช้างทำให้โลกหมุนตามก็เหมือนที่บอกพระเจ้าโจ๊กวิดพื้นแล้วเป็นการผลักโลกออกจากตัวเอง
ใช่ มัน โอ้โห
อะไรประมาณนั้นซึ่งจริงๆมันก็ไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ
มันเป็นมุก
หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าไอแอดมินเพจช้างเป็นสัตว์กินเลือดมันคิดอะไรของมันอยู่ผมได้ไปพูดคุยกับเจ้าของเพจเรียบร้อยเป็น
แล้วไปขุดมาด้วย
ใช่ไปขุดมาเป็นการส่วนตัวเลยเขาบอกว่าตอนนั้นเขาไปเที่ยวกับเพื่อนที่ภูกระดึง
อ่า ภูกระดึง
แล้วไปเจอป้ายว่า Beware Elephant
อ๋อไปเจอป้ายว่าให้เอ้ยระวังช้าง
บนภูกระดึงมีป้ายนี้อยู่หลายๆคนอาจเคยไปเขาก็เลยแบบงง
ก็เลย ทำไมต้องระวังช้าง
ไม่ใช่ในนั้นมันมีช้างจริงๆแต่
อ่ะใช่รู้มันมีช้างจริง
ไม่ค่อยจะเจอหรอก
ใช่ครับ
ก็เลยแบบจะระวังอะไรก็นักหนาวะเพราะแบบข้างบนเดินไม่ค่อยนะไม่ค่อยจะเจอก็เลย
อ่า ชิวๆนานๆเจอทีอะไรประมาณนี้
ใช่ก็เลยแบบว่าตอนแรกเล่นกับเพื่อนก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวระวังช้างโฉบด้วย
อ่าระวังช้างแบบมาเป็นตูม
เดี๋ยวช้างบินมาโฉบด้วยระวังเนี่ยเขาบอก
โอ้โห
อะไรประมาณนี้แล้วก็เล่นกันไปด้วยความว่างอยู่บนภูไม่มีอะไรทำว่าง
อ่า ใช่ครับ
ไปเล่นอย่างเงี้ยกับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆด้วยบอกพี่ระวังช้างโฉบนะเนี่ยแล้วก็โม้กับเพื่อนแบบเดี๋ยวภูเขาเนี่ยจริงๆถูกช้างเจาะเว้ย
อ๋อ
หินตรงนั้นถูก
ที่มันเป็นรูอะไรเงี้ยนะที่เป็นพวกรูพวกอะไรเงี้ย
บางทีก็บอกหลุมตรงเนี้ยช้างขี้เอาไว้อะไรก็คือเล่นเป็นการโม้
อ๋อ โม้แต่แบบทำหน้าแบบจริงจังอะไรประมาณนี้
เป็น ต่างคนต่างโม้โม้กันไปโม้กันมาสมัยเราเรียนก็อาจจะเคยมีอารมณ์แบบนี้
โม้กันมา ใช่ครับ
โม้ในเรื่องที่แบบว่ามันไม่ใช่
ไม่ใช่เรื่องใช่มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่เราสามารถทำหน้าจริงจังให้คนที่เราไปโม้แม่งฟังแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงอะไรประมาณเนี้ยเราตื่นตัวกับเรา
ใช่ เพจนี้แรกเริ่มก็ตั้งกันมาเกรียนๆในหมู่เพื่อน
ครับผม
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาไปอยู่ต่างประเทศ
อ๋ออยู่ต่างประเทศแล้ว
ก็เลยติดต่อกับเพื่อนในทาง network อะไรพวกนี้
โอเคครับ
ก็เลยตั้งเพจนี้ขึ้นมาเกรียนๆกันคนไลค์ไม่ถึง100
ครับ
คนไปไปมามาเหมือนจะมีจ่าพิชิตเว็บดราม่าเอาเพจนี้ไปแพร่ผมเห็นนะอันนี้ผมเห็นแต่ไม่รู้อาจจะมีเพจดังๆอื่นๆเอาไปด้วยหรือเปล่าหรือใครเริ่มก่อนนี่ผมไม่รู้แต่ตอนนั้นผมเห็นจ่าพิชิตเอาไปผมก็เข้าไปดูตอนนี้คนไลค์ก็พุ่ง
ครับ อ่า <laughs> พุ่งอย่างรวดเร็ว
พุ่งมากๆ ใช่เขาฝากบอกมาว่าไอเกม 400 Elephant
โฟร์ อ่า
ไอช้าง400นะไม่ใช่เกมนะคือเขาเรียกว่า Visual Simulation อันนี้คือการฝึกเอาตัวรอด
อ่า จากช้างนั่นเอง
จากช้างนั่นเอง
แล้วคือเวลาเล่นก็คือเหมือนมันจะเดินเดินเดินไปยิงปุ้งแล้วช้างอะแอะตายอะไรประมาณนี้ไหมอ๋อ
ใช่ใครไม่เชื่อก็เป็นถุงมือช้างกันไป
ก็
มันเป็นมุกนะมันเป็นมุกครับก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบเฟอร์นิเจอร์สวยๆแบบนี้ให้เรามาใช้ถ่ายรายการนะครับนั่นก็คือ
อ๋อเป็นมุก บริษัท Pathom Furniture 1994จำกัดครับผม
ถ้าใครอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์ดีๆ สวยๆ แบบนี้มาตกแต่งบ้านก็เข้าไปดูกันได้ที่
ใช่ครับ
www.pathomfur.com นั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานอื่นๆของพวกเรานะครับได้ที่ www.empchannel.com เดี๋ยวขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ อยากพูดคุยกับพวกเราหรือสนใจจะติดต่อโฆษณาซื้อของเนี่ยเอาหมดนะครับหรือแนะนำอะไรนะ Subscribe ไลค์แชร์
ครับ อ่า ใช่เราเอาหมด ใช่ อ่า
เอาให้หมดนะครับ ไปเจอกันที่ Facebook ของพวกเราสำหรับวันนี้ผม chamokung ครับ
แล้วผม EP มอสซี่ครับ
ก็ต้องขอลาทุกท่านกันไปก่อน สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ระวังช้างกันนะครับ